ค่ะ อุทยานราชพฤกษ์เนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศอุทยานราชพฤกษ์เนาะจ้ะ ไปเข้าชมอุทยานกันเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศหน้าอุทยานเนาะจ้ะ ค่ะนั่งรถชมอุทยานเนาะจ้ะ
นิทรรศการที่จัดแสดงข้อมูลองค์ความรู้โครงการหลวง และการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง มีทั้งนิทรรศการในอาคาร และนิทรรศการกลางแจ้งค่ะ ดาวอังคารค่ะ ขวามือคือสวนสัตว์ซีพี สมเด็จพระเทพ เช่น โครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันเป็นต้น ซ้ายมือคือสวนกล้วยไม้ค่ะ การจัดทรงต้นแบบประณีตตามแนวทางของโครงการหลวง นอกจากจะให้ความสวยวัดเชียงทองจากหลวงพระบาง ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศอินเดีย ต้นไม้
มีรถไปไหม
จากประเทศมอริเตเนียค่ะ
ต้นไม้ล้มแล้ว
ซ้ายมือคือสวนจากประเทศเนปาล
ยังแต่งสวยเลยเห็นไหม
ต้นไม้
แต่งอย่างเงี้ยเออเห็นไหมสวยเลย
สถานที่ประสูติของ
ต้นไม้ยังปลูกนั่นน่ะยังแต่งแล้วสวยเลย
ไอเดียเขาดีเนาะ
ถ้าเป็นบ้านเราทิ้งเป็นฟืน
ไอเดียบรรเจิดมากเลย
สวยเลยเนี่ย
ความสวยงามและสถาปัตยกรรมในสมัยราชวงศ์ถัง เช่น โรงเตี๊ยมเก๋งจีนหรือหอ
แล้วเราไม่ได้มาเองรถแดงเขาก็รออีก
ที่สื่อถึงที่ศาสนาพุทธรุ่งเรืองสูงสุดในประเทศ จุดนี้เป็นจุดจอดรถจุดที่ 5 ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ค่ะ
ไฮไลท์
รถไม่ว่างรถไม่ว่าง
ดอกไม้สวยๆมาฝากนะจ้า ค่ะเอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะจ้า ค่ะดอกกล้วยไม้สีขาวนะจ๊ะพี่น้องในสวนพฤกษชาตินะจ๊ะ ดอกใหญ่งามๆนะจ๊ะพี่น้อง สีเหลืองก็มีนะจ๊ะ ค่ะดอกกล้วยไม้สีบานเย็นเนาะจ้ะดอกใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้อง สวยงามดีเนาะจ้ะ ค่ะมุมบรรยากาศในสวนพฤกษชาตินะจ๊ะ สวนกล้วยไม้เนาะค่ะพี่น้อง กล้วยไม้นานาพรรณเนาะจ้ะ กล้วยไม้สีขาวเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะ ดอกไม้นานาพรรณ ค่ะ ต้นหม้อข้าวลิงนะจ๊ะพี่น้อง หม้อข้าวลิง หม้อข้าวหม้อแกงลิง ค่ะ ดอกกล้วยไม้นานาพรรณนะจ๊ะพี่น้อง สีสันสวยงามเลยนะจ๊ะ
ไม่
จ้ะ เรือนดอกไม้นะจ๊ะ
เออ
กล้วยไม้สีม่วงนะจ๊ะ มา เออ ใช่ใช่
มีหมดทุกสีเลยเนี่ย
เออ เนาะ ชอบเหมือนกันเลยอ่ะ ดอกอะไรเล็กๆ น่ารักดีจัง น่ารักดีนะจ๊ะ ดอกเล็กๆ สวยๆ น่ารักน่ารัก ดอกเล็กๆ สวยมากเลยจ้า
จ้ะ เดี๋ยวรอน้าปุ๊กคอมาก่อนเด้อ
ค่ะ ดอกสีขาวนะจ๊ะ สีม่วงก็มีนะจ๊ะ สวยงามมากมายนะจ๊ะพี่น้อง สวยจริงๆ มีทุกสีเลยนะจ๊ะ ดอกโคมญี่ปุ่นนะจ๊ะพี่น้อง โคมญี่ปุ่นนะจ๊ะ สวยงามดีนะจ๊ะ ค่ะ ดอกไม้ในสวนพฤกษชาตินะจ๊ะพี่น้อง มีดอกไม้มานานาพันธุ์เลยนะจ๊ะ สวยงามมากเลยนะจ๊ะ บีโกเนียดอกซ้อนนะจ๊ะ บีโกเนียดอกซ้อน จ้า มุมน้ำตกนะจ๊ะ น้ำตกกับดอกไม้นะจ๊ะพี่น้อง ค่ะ มุมดอกไม้สีม่วงนะจ๊ะพี่น้อง แดดแน่จักหน่อยนะจ๊ะ มุมดอกไม้มาฝากอีกแล้วจ้า สีสันสวยงามเลยนะจ๊ะ ดอกไม้งามๆ มาฝากจ้า มีทุกสีเลยนะจ๊ะ ขาวแดงส้มชมพูม่วงนะจ๊ะ ค่ะ ดอกไฮเดรนเยียนะจ๊ะพี่น้อง สารพัดสีเลยนะจ๊ะ ม่วงชมพู